โอ้ วันนี้ขึ้นที่สูงครับผม งานปากบ่อครับผม สวัสดี เอฟ ซี ครับผมสวัสดีท่านผู้ชม กลับมาอีกครั้งครับผมหลังจากที่เราไปเปลี่ยนยางหน้ามาใหม่ครับ <laughs> ครับรถดำเจ้าเดก้าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้าครับผม วันนี้ก็ อยู่กับ เจ้าน้องน้ำเขียวครับผม ตักดิน โอ้ตอนนี้ขึ้นหลังเสือเลยครับ ขึ้นหลังเต่า แบบนี้ตักง่ายครับผมประหยัดน้ำมันครับ โอ้โห ก็ได้อาจารย์นิกครับผม ให้หนุ่มหน้ามนคนอุบลนะครับ มา ขับเจ้าน้องน้ำเขียวครับผมก็ทำงานดีเลยทีเดียวนะครับผม ตักได้หลายเที่ยวครับ สุดจัดจริงครับผมนะ ฮะ ฝากกันด้วยครับผม นี่ทีมงานก็ ทยอยกันมาแล้วครับผมนะ ปากบอครับปากบอ อ่าเมื่อกี้ก็ <laughs> ขับดำครับผมขึ้นจากบ่อครับโอ้โหแรงดีครับผม ปนายช่างโมดครับผมสุดจัดเลยครับ นะ เอาลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม เราก็จะเดินทางไปนะผม ไปยังหน้างานที่เราเทกันนะครับ